กลุ่มวัยรุ่นยกพวกทำร้ายร่างกายคุณหมอแล้วก็พยาบาลโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าสมิงพรายที่สมุทรปราการนะคะทำให้คุณหมอผู้หญิงเนี่ยบาดเจ็บค่ะก็อ้างนะคุณผู้ชมว่าไม่พอใจที่หมอรักษาเพื่อนช้าจนเสียชีวิตคือจริงๆแล้วเนี่ยกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลจับภาพได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะและผู้อำนวยการของโรงพยาบาลวิภารามชัยปราการก็เข้าแจ้งความกับตำรวจแล้วด้วยนะคะซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมอัปเดตนะคะสามารถจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุได้ครบทั้ง สิบแปด คนแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วหลังจากที่สอบสวนเนี่ยก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกทำร้ายกันที่บริเวณซอยโรงเหล็กตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการมีผู้ที่บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายนะคะแต่ว่ากลุ่มซอยวัดมหาวงศ์พลาดท่าถูกแทงบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวิภารามชัยปราการส่วนคู่อริกลุ่มซอยโรงเหล็กเนี่ยถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าสมิงพรายตำรวจแยกเป็นสามคดีค่ะก็คือทำร้ายร่างกายกันจนเสียชีวิตในซอยโรงเหล็กทำร้ายทำลายทรัพย์สินของโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าสมิงพรายแล้วก็ทำลายทรัพย์สินของโรงพยาบาลวิภารามชัยปราการด้วยนะคะตำรวจเนี่ยคุมตัววัยรุ่นทั้ง สิบแปด คน สิบแปด คนนี้มีอายุระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบ ปีค่ะเป็นกลุ่มซอยวัดมหาวงศ์สิบเจ็ด คนกลุ่มซอยโรงเหล็กหนึ่งคนนะคะไปขออำนาจศาลจังหวัดสมุทรปราการฝากขังคัดค้านการประกันตัวระหว่างตรวจ ระหว่างตำรวจเนี่ยคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นซอยวัดมหาวงศ์ขี่มอเตอร์ไซค์กว่าสิบคันตามรถตำรวจแต่ว่าไม่มีเหตุวุ่นวายนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะทางรัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะตำหนิกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะก็คือท่านก็บอกนะบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าโรงพยาบาลทำผิดฝ่ายปกครองตำรวจต้องดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดไม่ให้คนพวกนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้บริหารโรงพยาบาลต้องแจ้งความดำเนินคดีเพื่อเอาผิดแล้วก็อย่ายอมความด้วยนะคะท่านยืนยันค่ะว่าโรงพยาบาลทุกแห่งมีมาตรการป้องกันรักษาความปลอดภัยบุคลากรของโรงพยาบาลอยู่แล้วแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของจิตสำนึกไม่ใช่อารมณ์ถ้าเอาอารมณ์มาตัดสินว่าหมอรักษาคนไข้ต้องหายทุกคนถ้าไม่หายจะไปรุมทำร้ายหรือว่าเอาชีวิตหมอเนี่ยเรื่องนี้ไม่ถูกต้องนะคะ